โอ้นี่เรือใหญ่มั้งเนี่ย น่าจะเรือใหญ่มั้งอันเนี้ยเนาะเออหลายฝีพายเลยนะ น่าจะเป็นเรือยาวใหญ่อันเนี้ย ถึงห้าสิบไหมน่ะ
ไม่แน่ใจครับ
เออเหรอโอ้เยอะเลยเนี่ย โอ้ถือว่าเราโชคดีได้ไม่เห็นเรือยาวใหญ่พอดีเลยเนี่ยดูดิเนี่ยโอ้โห เนี่ยน่าจะเป็นเรือยาวใหญ่มั้งเนี่ยมันหลายสีหลายฝีพายเลยอ่ะ
คู่เมื่อกี้นี่น่าจะพักก่อนครับ
อืม
แล้วคู่ใหม่ออกมา
อืม
กลับลงกลับลง
อืม น่าจะสีสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะมันน้ำเหลืองมาแล้วน่ะ
ตอนนี้เพิ่งออกมาเหมือนกัน
อืม
คู่เมื่อกี้นี่พักก่อน
อืม
พักเหนื่อยแป๊บ สีเหลืองกลับ
อืม
อันนี้กลับ
อ๋อ
ไม่เบาเลยครับกลับไม่ได้เลย
โอ้ ลำนี้พายสวยจริงเลยเนี่ย เออลำนี้พายสวยมากเลยเนี่ยพร้อมกันเลยเนี่ย อืม
นี่ก็กลับ
อ้าว แล้วใครจะแข่งกับคันขาวเรือขาวนะ
มาจากฝั่งไหนเนี่ยมาจาก
เออ แล้วลำขาวก็จะแข่งด้วยนะ
ยังไม่มา
เหรอ
ยังไม่ถึง เอาละ
อืม
เรือเลี้ยวแล้ว
อ๋อเลี้ยวแล้วนะ เลี้ยวแล้ว
แล้วก็ลงมาทำไม
อืมลงไปแช่น้ำ
ของเรือเหรอ
ก็ลงไปแช่น้ำ
ลงไปประคองเรือแล้ว
อืม
ขวางนะ
อ๋อใช่เออน่าจะใช่
ให้มันโคลงเคง
ลง อืม อ๋อลง
จะตั้งลำก่อนแล้วค่อยขึ้น
อืมลงไปประคองเรือ โอ้ก็ถือว่าเขาเก่งน่าดูเหมือนกันเนาะเพราะ ก็พายเรือเนาะ เรือลำยาวเนี่ยก็กลับเรือกัน <laughs> โอ้แสดงว่าเขาก็สุดยอดเลยพวกนี้ฝึกมาอย่างดีเลยอะ เอาละระหว่าง สีเหลืองกับสีขาวนะ เสียดายเราไม่ได้ไปอยู่ตรงเส้นชัยเลยเนาะได้แต่ตรงตรงจุดปล่อย ก็ไม่เป็นไรเราถือว่ามาถ่ายบรรยากาศการแข่งขันเรือยาวของจังหวัดกำแพงเพชรให้ชมเท่านั้นเอง ส่วนผลชนะก็ต้องไปดูฟังดูติดตามมาทาง เฟซบุ๊ก ต่อไปว่าเขาใครชนะเรืออะไรชนะกันบ้าง นี่เรามาถ่ายทอดบรรยากาศทางการแข่งขันเรือให้ชมเฉยๆ
ถ้ารอเลิกสามโมงครึ่งกลับแน่ว่าก็เลยเลยบอก เพราะเราไม่กลัวนะ ก็หัวหน้าเนี่ยผมไม่รู้นะว่าหัวหน้าคิดอะไรในใจเนี่ย แต่ผมไม่เคยชอบใครแฟนผมนะในใจเรื่องของ เขาจับเวลากันหรือยัง
โอ้ก็มีโดรนบินอยู่นะ มีโดรนบินอยู่นะที่ที่สนาม
ของเจ้าที่เขา
อ่าของเจ้าหน้าที่เขานะโอ้ก็มีโดรนบินตามอยู่เลยนะ โอ้ก็บินเก่งเหมือนกันนะบินใกล้ๆเรือแข่งเลยอะ เนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นเลยนะว่าใครชนะเนาะ มันโดรนหรือนกบินก็ไม่รู้เนี่ยนก <laughs> นกบินอยู่ตรงนี้ก็มีนะ จุดเส้นชัยก็อยู่นู้นนู่นน่ะ นี่เรามาอยู่ตรงที่จุดปล่อยไม่ได้อยู่จุดตรงเส้นชัย ก็ให้เห็นบรรยากาศการแข่งขันเรือยาวที่จังหวัดกำแพงเพชรเท่านั้นเองที่แม่น้ำปิง จังหวัดกำแพงเพชรบรรยากาศก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ บนสะพานข้ามแม่น้ำปิง สองกิโลบวกห้าร้อยสี่สิบสาม เมตรนะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ